ไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติกันดีกว่าครับทุกคนช่วงนี้บรรยากาศดีน้ำตกสวยมากมาถึงอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ตอนประมาณบ่ายโมงนะครับวันนี้เป็นวันที่อากาศดีมากเลยครับจุดแรกที่เราแวะพักตรงนี้ก็คือจุดชมวิวกิโลเมตรที่สามสิบนะครับได้เลยว่าตรงนี้เป็นจุดชมวิวที่สวยมากมองเห็นภูเขาล้อมรอบเต็มไปหมดเลยในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่เนี่ยจะมีจุดชมวิวแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติให้เราเที่ยวเยอะมากเลยนะครับวันนี้เราตั้งใจมาเที่ยวน้ำตกเหวนรกมากเห็นว่าช่วงนี้น้ำตกที่เนี่ยสวยมากขับรถมาถึงที่เนี่ยก็เจอเจ้าลิงออกมาต้อนรับกันเต็มเลยครับทุกคนไหนมีใครเคยมาเที่ยวน้ำตกเหวนรกบ้างครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเราจำไม่ได้นะครับว่าระยะทางที่เดินเข้าไปอ่ะประมาณกี่เมตรแต่เรารู้สึกว่าค่อนข้างไกลอยู่นะครับเนี่ยแล้วดูนะขาไปคือเราวิ่งแบบมีความสุขมากแล้วพอมาเจอบันไดลงนะครับรู้สึกท้อทันทีเลยพอเดินลงบันไดเสร็จเราก็จะเจอกับน้ำตกแบบนี้เลย
แล้ว บอก พอ ไหน เรา เนี่ย มาก พอ